เฮ้ย runner อีกแล้ววะ
เฮ้ยนักวิ่งว่ะ
เฮ้ยโคตรชอบเลย runner อ่ะ
เฮ้ย เป็นนักกีฬาเว้ย runner ก็ runner กูเป็นนักกีฬา
เป็น runner เว้ยวู้ฮู้
โอ้โห runner 3 คน
เป็นนักกีฬานักกีฬาไม่ใช่ runner นักกีฬากระโดด สูงขึ้นวิ่งไวขึ้นแล้วก็ strength เพิ่มขึ้น นี่แหละนักกีฬา
อันนี้คือหน้าใครเนี่ยหน้าอะไรเนี่ย
แล้วก็ Are you sure?
หน้าลุงอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน Are you sure?
หน้าเหมือนลุงแม็กเลยวะ
เฮ้ยเกะกะว่ะ
เอา แล้วจะเอาของก็ไม่บอกไง
แน่นอน Are you sure? เฮ้ยเดินระวังนะเว้ยมีปืนนะเว้ยออกไป
วิ่งแข่งกันเปล่าเห็นในตัวนักวิ่งอยู่นะเมื่อกี้เฮ้ยผีเด็ก โอ้ เราคือนักวิ่งครับนี่เอาชิ้นนี้วิ่งชนมันเลยก็ได้
เชี่ยผีเด็ก3ตัวลุมกู
ข้างหน้าพี่ ตรงนี้ตรงนี้นี่ยืนแม่งยืนอยู่ข้างหน้านี่
เฮ้ยเฮ้ยมีเป็ด ยิปปี้ เฮ้ยผีเด็กมาอีกแล้วพี่หลังพี่อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
เจอ
โอ้ยโอ้ย
อยู่ใต้รถ เอา ได้อาชีพอะไรกันอ่ะพลาสติกได้อะไร ผีเด็ก
อะไรไม่รู้พี่ที่แน่ๆอย่ามอง
แกพี่ เอา
ไม่รู้อะดิอาชีพอะไรไม่รู้อะมันบอก random
แพลน
effect อะ
เฮ้ยโอ้โหนี่ก็มาจังเลยมันตามพี่เหรอว่าผีเด็กอ่ะ เฮ้ย
คืนล่างแล้วพี่
ผีเด็ก
ในนี้ไม่มีห้องเนาะเฮ้ยพี่เจอคอมพิวเตอร์ว่ะ เอส
คอมพิวเตอร์อะไรพี่ CPU
เออนี่มันรุ่นไล่เบา รุ่นไล่เบาจริง
นี่น่าจะปี20
2001แสดงว่าเอา
FC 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 เดินตาม
FC มืออะ
อันนี้น่าจะปีนะอันนี้จะน่าจะปี1900แล้วปี 1904
เราว่าน่าจะคอไอสามว่ะอันเนี้ย แน่เลย
i9 เนี่ยดูดีๆ i9 เนี่ย i904 เห็นปะ
เฮ้ยมาราคา 2,000เองไอเก้ามันต้องแพงกว่านี้
โอ้ยไม่ทันมุกอีกแล้วเห็นราคามันไหมเนี่ย ไอคะราคา19เนี่ยเห็นปะ
มัน
ไม่ทัน
โอ้โห
ถูกลง
มุกเลย ฮัลโหล ตอนนี้เมื่อกี้ก็อาจจะแกล้งให้ล้มแหละแต่ถือของแตกง่ายอยู่เลยกระโดดหลบแม่งเนี่ย
หมดแล้วจ้า
อะไรวะเนี่ยพี่โคตรพลุงพลังเลย อะไรวะเนี่ย
เยอะจริง
เยอะจนลกอ่ะ
เฮ้ย ค่าตัวนี้ได้เงินเพิ่มนะค่าตัวนี้ได้เงินเพิ่มนะ
โอ้ยกูต้องเดินจะวอล์กหาชวอล์กกิ้งหลบอีกยี่ฮี
เฮ้ยผีเด็กเราจะฆ่าผีเด็กยังไงมีวิธีไหม ตวัดของใส่ได้ปะ
อย่ามองมัน
double เด็ก
โอ้ ย
ยุย ยิปปี้
ไปแล้ววะ
เป็ดมันตายทุกสูบปะ
รู้สึกว่าจะมีห้องน้ำอยู่ไม่ใช่หรอมีปะ
ไม่มีรอบนี้ไม่มี
โอ้จบเลย
สถาบันวิจัยนี้เขาไม่มีงบสร้างห้องน้ำเด็ก
<laughs> ไม่ใช่ห้องน้ำสาธารณะเอาแล้วกัน ยัง เหมือนรีบ เอ้ยแล้วพี่โน่หายไปไหนอะเอ้า
แอบได้เพราะ
แอมสวาย
เฮียโอ้ 26,000ปืนยาสลบ 15,000
เลย
ถูกพี่ราคาปกติ15,000
ของค่าผีเลยนะ15,000เนี่ย
ไอ้ลูกโป่งเนี่ย12,000เองเนี่ย
เฮ้ย ลูกโป่งอ่ะมันใช้งานยากนะ แต่ปืนยาสลบยิงสลบนี่คือแบบลากลงสบายเลยนะ
ต้องสุ่มด้วยแล้วพี่ว่าโดนหรือไม่โดนแต่อย่างน้อยมันก็แม่นกว่าปืนพกอ่ะ
ใช่
อุ้ยสเต็ง5,000เองเหรอถูกจังอ่ะก็เกมถูก
เล้ง 7,000กับ5,000เฮ้ย6,000ก็มีข้างบน ช่วงโปรเลยเนี่ยน่าจะช่วงอัดสเต็งเลยนะช่วงเนี้ย
แต่ตังค์มันมีจำกัดไงพี่
ช่วงอัดสเต็งเอ้า ไว้พี่โน่เหลือในหัว
สปีดไม่มีเลยเหรอ
มีคนโดนปิดปาก
เฮ้ย2,000เอง
เราเป็น2,000เองเลย
พี่ทำอะไรอ่ะ
สปีด
ลูกซองไว้ทำไมอ่ะพี่ปี
stamina 2,000
7,000
เกินแล้วปะเกินงบไหมเหมย
เวลาเจอคนถือปืนน่ะอย่าทัก
อย่านะ
เข้าใจไหม
สาม
ไม่ต้องให้เขาได้รับได้รู้กันไงชาวบ้านจะได้ระวังตัวกันถูก
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
เออคนพกอาวุธสงครามอ่ะ
นิวเหรอ
โอ้ยก็มีอะไรก็บอกเกิน
มีอาวุธกี่อย่าง
เอออย่าคิด อย่าคิดสั้น อย่าคิดสั้น อ่ะนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> โอ้โหของกระเด็น
เอา
ปี เก่งตัวอะไร
เดี๋ยว
คืออะไรอีกไหม
เฮ้ย 12K อัดสเต็งได้2อันเชื่อพี่ป่ะ มี 6,000 กันเนี่ย 5,000 อ่ะ
หวดงัว นี่5,000 8,000
เฮ้ย
เอาไหมล่ะ โอ้ การตายเหมย ไม่ฆ่าพิการเหรอ
พติกระวังพติกระวังหลัง
มีคนข้างมีคนข้างครับคุณตำรวจ <laughs> มีคนข้างครับ
ได้ยินคำว่าสเต็งไม่ได้มันร้อนรุ่ม
เอาไปเลยลุ่มเหรอ
คือ คือพี่การพูดว่าเหมยฟาดอะไรก็ไม่รู้
เอาเหมยฟ้าอะไรก็ไม่รู้อะโดนเก็บโดนเก็บ มันมีไอ้ม่วงไอ้ม่วงอีกอันหนึ่งนี่ไอ้ม่วงอีกอันมันเป็นอะไร
อย่าทำอย่างนั้น
อันนี้ปะ
ไปทางไหนก็ได้พอละหันไปทางไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ทางนี้ บอกว่าหันไปทางไหน <laughs> อย่าเอา
โอ้มีคนฆ่าคนครับคุณตำรวจช่วยด้วย13,000แพงเกิน
ใครแม่นกว่า ถามจริง ถามจริงคิดดีแล้วเหรอจะมาดวลปืนกับเราคิดดีแล้วอย่างนั้นหรือ
<laughs> ตายไปแล้ว
ขอเม็ดเดียวพอ นี่คือฝีมือที่แท้จริงแต่ว่าเราไม่อยากจะโชว์มันออกมาไงเราก็อยากจะเก็บไว้คนเดียว ไม่อยากให้ใครได้รับรู้หรอกความแม่นเนี่ย จริง <laughs> ขอยิงเม็ดเดียว
อย่า คน
ไหนไอ้โปรวาโลแรนต์ที่โมมันอยู่
พอ
อีโดเร็วไปเร็วดีกว่า
ไหน
ไอโปอโลแลน
เออกดเลยกดเลย
อ้าว
ไอโปอโลแลน
ไอ้หนูอย่ามาห้าว
อีดู
เฮ้ยเราไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยไอ้คนกิ๊บเก่งมันอยู่ไหนฮะ
เราไม่ทำอะไรเลยจริงๆ
นี่เฮ้ยวางอาวุธ นี่กูยิงระเบิดทิ้งด้วยเป็นไง
หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย